โอเค คือหลักๆเลยนะครับ ฟังที่พี่พูดก่อน uh, Extended Essay R L A นะฮะ การที่เราจะทำสอบให้ผ่าน มันก็ไม่ได้มีทริคอะไรที่แบบวิเศษหรอก มันคือหลักๆเลย คือเรามีเวลา สี่สิบห้า นาที มันต้องอ่าน สอง passages เนาะ อ่านให้เข้าใจ แล้วเรามีหน้าที่ในการเขียนรีวิวนะครับ เขียนรีวิวในที่นี้น้องต้องเขียนให้ได้ สองร้อยเจ็ดสิบถึงสามร้อย คำ หมายความว่าไงเหรอที่พิมพ์ออกมา น้องต้องพิมพ์ให้ได้อย่างน้อย ยี่สิบเจ็ด บรรทัดเนี่ย เข้าใจปะเนาะ เวลาเรานับในห้องสอบ แล้วในที่นี้เนี่ย การนับในห้องสอบในที่นี้นะครับผมก็น้องจะต้องเขียนเหมือนเขียนรีวิว สอง passages เนี่ยนะครับผมมันจะต้อง cover ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ในที่นี้เนี่ยเราจะต้องนะครับผม cover ให้ได้ ในการเขียนรีวิวเนี่ยก็คือ หนึ่ง มันพูดถึงเรื่องอะไรนะครับผม สอง ในที่นี้เนี่ยสอง argument ใครเป็นคนกล่าวถึง เข้าใจว่าเขาลักษณะของการเขียนเนี่ยไอ้นี่มันมาจาก news article หรือเปล่า มาจาก blog post หรือเปล่านะครับผมหรือมาจากการอ้างอิง certain text หรือเปล่า ใครเป็นคนพูดในที่นี้ก็ต้องพูดถึงตำแหน่งหน้าที่หรืออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับผม แล้วมากไปกว่านั้นในที่นี้เนี่ย เราจะต้องสามารถ summarize เป็น topic sentence ได้ในแต่ละอัน เข้าใจไหมครับ first passage พูดถึงอะไร second passage พูดถึงอะไร แล้วก็แต่ละอันในที่นี้เนี่ยมี supporting อะไรบ้างที่ strong weak นะครับผม แล้วหลังมาจากนั้นเนี่ยในที่นี้นะครับเราก็มีหน้าที่ที่จะต้องเลือกว่าอันไหนเนี่ย stronger กว่าอันไหน แล้วก็ด้วยเหตุผลของเรานะครับ แล้วก็ในที่นี้เนี่ยก็ค่อยให้ conclusion เนาะทั้งหมดเนี่ยน้องจะต้องทำให้ได้ภายใน สี่สิบห้า นาทีสำหรับน้องๆเด็กไทยไปมันจะค่อนข้าง pressure นิดนึงนะครับผม จริงเด็กโรงเรียนอินเตอร์หรือเด็กฝรั่งเองมันก็เหนื่อยเหมือนกันละลูกเพราะว่าเข้าใจไหมครับใน ielts คุณมีหน้าที่เขียน สี่สิบห้า นาที เขียนอย่างเดียว แต่นี่คืออ่านแล้วเขียน เข้าใจปะเนาะเพราะฉะนั้น pattern ในที่นี้นะครับมันมันก็เป็นหัวใจระดับหนึ่งเลยล่ะเนาะในที่นี้ว่าเออจะต้องทำยังไงให้มันผ่าน โอเค เดี๋ยวเรามาดู structure ในการเขียนก่อนแล้วเดี๋ยวพี่จะนำพาไปนะครับในส่วนอื่น โอเค เดี๋ยวอัปโหลดให้ดูกัน เอ๊ตอนนั้นพี่ให้เราดูเรื่องของ cyberbullying ยังยังใช่ไหม
เออดูแล้วครับ
ดูแล้วใช่ไหมงั้นก็มาดูโครงสร้างนะครับ ผมว่า อ่าเราอ่านแล้วเราเราได้ดูตัวเฉลยไปแล้วด้วยนี่จากคลาสที่แล้วใช่ปะ ใช่ปะ อ่า
ใช่ครับ
คราวนี้มาดูนะครับผม text structure เนี่ยห้า paragraph style นิดนึงนะครับ อันนี้จะเป็นตัว primer ให้กับเรา ที่เราเห็นเด็กเฉลยคราวนี้ก็จะแบ่งออกมาเป็นเหลือแค่โครงกระดูกเลยเนาะในที่นี้ก็นะครับมีอ่า เห็นไหม sentence summarize นะครับผม issue นะครับผม both passages นะฮะ แล้วก็นะครับผม cyberbullying เรื่องอะไรนะครับผม ต่อไปนะครับผมใน state ในเรื่องของ topic นะครับผม passage นะครับ ว่า อ่ะมันควรจะต้องมีกฎหมายเห็นไหมครับ deal with cyber นะครับ bullying directly แล้วต่อไปก็ค่อย state ใน topic ของ passage ทูว่ามันมี plenty of laws ที่จะจัดการเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับผม ตรงนี้เนี่ย เราต้องสร้าง thesis statement ขึ้นมานะครับผม thesis statement ในที่นี้ ก็ เราก็บอกไปเลยว่า it is argue presented ว่าอันเนี้ยนะครับผม อันไหนอันอย่างเช่นอันแรกดีกว่า มันดีกว่าเพราะอะไรก็ต้องให้เหตุผลมันเห็นไหมนะครับ คุณมีหน้าที่ดึงไอ้ตัวหลักๆ
ครับ
evidence ขึ้นมาเลย ไม่ต้องมี statistic หรืออะไรเลย คือมัน strong กว่าเพราะอะไร คุณคุณคิดว่ายังไงอะนะ แล้วก็เราก็ค่อยมา summarize first passage ในการใช้ structure นี้เลยน้อง อันนี้ของหากินเลยใน อาร์ แอล เอ เร็วที่สุด topic sentence first paragraph ว่าอย่างไร บอก strong case มันมา strong case อันแรกก็คือ โอ้เด็กมันโดนแกล้งจนฆ่าตัวตาย เข้าใจปะแล้ว reason ในที่นี้สำคัญก็เพราะมันไม่มีใครจัดการ มันก็เลย important แล้วก็จบ เอาให้เร็วนึกภาพออกปะ แล้วคุณก็ค่อยไป
ครับ
second pattern เดิมเลยนะ ต้องใช้อย่างเงี้ย คือเราจะเจอในเรื่องเรื่องไม่ต้องห่วง มันเป็นเรื่องที่ยังไงทั้งสอง passage มันเป็นเรื่องเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราสามารถกลั่นกรองมันอยู่คนละมุมได้ เราสามารถแบบ paraphrase มันมาได้เร็วๆ เพราะฉะนั้นนี่ก็เหมือนกัน second paragraph นะครับผมอ่า reason เนาะ conclusion แล้วเราค่อยมาโฟกัสในเรื่องของ main support main support เนี่ยคือเป็นจุดที่น้องจะต้องลงมาละเลงแล้วหมายความว่าไงใช่ไหมว่าอันไหนดีกว่าอันไหน วิธีการจัดการใช่ป่ะ เขียนกันง่ายๆเลย อย่างเช่นเขาบอกว่าอ่ะ first passage lack and make it into a counter argument เห็นไหมถ้าสมมุติว่าเรา support เราว่าอ่ะโอเคนะครับ ปัญหาคือ freedom of speech เห็นไหมที่โดน violate ให้ example จบด้วย conclusion แสดงว่าอันเนี้ยเขา support second paragraph โอเคไหม เนาะ
ครับ
แล้วก็ ต่อไปนะครับผม conclusion ในที่นี้นะครับ เราก็แค่บอก opinion เลย in my opinion อะไรดีกว่าอะไร นึกภาพออกไหมเนาะ
ครับ
คราวนี้นะครับน้องเห็นแล้วใช่ไหมว่าการเขียนในสไตล์แบบนี้โอเคมันเป็น pattern ยังไงเนาะคราวนี้
ครับ
พี่ก็เดี๋ยวจะให้ตัวอย่างดูเพิ่มนะครับผมจากเฉลยคราวที่แล้วเนี่ยว่าเราจะ tackle มันยังไงเดี๋ยวนะพี่ดึงให้แป๊บนึงอันนี้จะเป็นนะครับผมไม่ใช่เฉลยแต่เป็นการฝึกที่เขียนนะครับผมที่นักเรียนที่เคยเขียนแล้วก็ผ่านมานะครับสบายๆไม่มีอะไรมาจะได้ดูความแตกต่างกันนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราจะลุยโจทย์ต่างๆแล้วก็ดูว่าเราจะต้องจัดการมันยังไง
ครับ
เปิด share note ให้พี่เลยครับเปิด share note แล้วกดฮัลโหลให้พี่นะแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันอ่ะเห็นแล้วครับโอเคดีมากพี่จะแปะนะครับผมตรงนี้ลงไปใน share note เนาะแล้วลองมาดูกันเห็นปะอันนี้นะครับมันจะประมาณสามร้อยกว่าคำเลยโอเคเอ่อโอเคนี่แหละอันนี้ออกไปคือออกมาเป๊ะนะครับออกมาแจ๋วนะครับว่าคุณจะต้องยังไงคำศัพท์ไหนไม่ได้น้องช่วยไฮไลท์สีดำให้พี่หน่อยได้ไหมหรือว่าขีดเส้นก็ได้ขีดเส้นใต้อย่างเช่นนะถ้าเราไม่รู้ว่า
ครับ ครับ
protected สมมตินะพี่รู้แล้วเรารู้แหละก็คือทำให้มันเป็นยังไงทำให้พี่ก่อนได้ปะแป๊บหนึ่งดูเร็วๆเดี๋ยวมาอ่านด้วยกันแล้วเดี๋ยวพี่อธิบายต่อจาก structure นี้
อืม
มินมินนี่รบกวนเอาหน้ากากไปให้เด็กหน่อยนะครับอันหนึ่งให้ใส่ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก มีแค่นี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเค protected นะครับผมปกป้อง ought to ก็คือเป็นหน้าที่นะครับผม แล้วก็ wrongdoers ในที่นี้ก็คือคนกระทำผิดตามทันใช่ไหมครับ
ครับ
โอเค uh, victims นะครับผมคือผู้ประสบนะครับผมผู้โดนกระทำนะฮะนะฮะ
ครับ
เหยื่ออือฮึแล้วก็ sole ก็คืออย่างเดียวเนาะ existing ในที่นี้ก็คือเกิดขึ้นมา โอเค alright uh, existing คือเกิดขึ้นมาก่อน แล้วก็ involvement ในที่นี้นะครับผมเกี่ยวสัมพันธ์ โอเคไหม
ครับ
โอเค คราวนี้เรามาอ่านกันนิดนึงนะครับผม น้องก็ตามๆกันแล้วเดี๋ยวพี่อธิบายแล้วมันจะเห็นมันเคลียร์เลย อันนี้เป็น actually เป็น past paper ที่นักเรียนเขียนมาพี่สอนนะครับ เราจะได้ดูแล้วเป็นเร็วๆก็เลยบอกว่าเนี่ย many people believe that cyberbullying is a horrible act that should be outlawed, especially in school. However, there is a controversy between free speech and existing law, which is already protected by the legal system. The first passage describes there there should be laws to deal with cyberbullying directly as specialized legal actions. However, the second passage argues that there are already plenty of laws to deal with the issue. I believe that the second is better argued than the first because no matter how much we create new laws, people would ignore these legal barriers, would continue to commit bullying anyway. The first article very clearly makes the case that cyberbullying should be a crime that ought to be a law to deal with cyber, um, you know, cyber offender mm-hmm, directly. One of the strong case, a teen was raped and photograph of the rape was uh, were distributed. Okay. Yeah. Okay, were distributed to classmates in her school, and even after transferring, the bullies found her again and harassment start again. So law that should deal with the cyberbullying directly is important so that cyberbullying could be stopped. So the conclusion is people should be aware that cyberbullying is wrong and illegal where the existing law punished the wrongdoers. อือฮึแล้วเขาก็พอยบอกมาอีกด้านหนึ่งว่า On the other side of the second article describe how unnecessary it is to expand criminal laws. Cyberbullying has driven victims to suicide or attempts at self uh, harm. This is certainly true, but what is not proven is that the cyberbullying was the sole cause. And the idea that the teen's action might result in criminal charges is not really foremost in their mind. Okay. The reason that the second passage is better than the first passage because cyberbullying is not the only one issue that the drive victims to suicide or self-harm. And that explained Okay, that expand criminal laws and would not help. The parental and school involvement will help to limit such events anyway. The conclusion of the passage is that cyberbullying is not the only one issue to drive victims to suicide and self-harm. The law to deal with the issue are plenty, and expand the criminal laws don't help anything. Okay. In my opinion, เห็นไหมก็จบนะครับ The second passage is better than the first one. Cyberbullying is not the sole cause to bring the victims towards suicide or self-harm, and is necessary is unnecessary to expand new criminal laws. Existing laws will deal with the extreme case with uh, sufficient judgment, and the parental school involvement will help limit such events. เห็นไหมเขา support อันที่สองเห็นไหมครับ The key ไม่ต้องเขียนยาวขนาดนี้หรอก เขียนสั้นกว่านี้อีกหนึ่ง paragraph ยังไงก็ผ่าน แต่ในที่นี้คือต้องการเขียนให้มันแบบจบทีเดียวผ่านนึกภาพออกปะเนาะแน่นอนนะครับ การเขียนยาวขนาดนี้ cover review grammatical ถูกผิดนิดหน่อย ผ่านนักเรียนจะไม่ผ่านแล้วมันออกมาแล้วมันน่าสงสารมากนะน้องคือเขียนไม่ครบเข้าใจไหมในห้องสอบ key หลักห้ามก๊อปห้ามก๊อปแปะห้าม paraphrase มาแล้วยืมมาทั้งดุนคุณต้องสามารถรีวิวได้พี่ว่า generation เราเข้าใจอะการรีวิวคืออะไร ไม่ว่าจะรีวิวใน YouTube คุณไม่ใช่ว่าไปอ่านสคริปต์มาแล้วรีวิว มันก็ต้องพูดจากความเข้าใจและความคิดเห็นเราถึงภาพบอกปะใช่ไหม
ครับ
เออเพราะฉะนั้นการเขียนก็เหมือนกันเขียน GED เนี่ยมันคือเขียนรีวิวเลยน้องโอเคป่ะแบบเออไอ้นี่ว่าอย่างนี้ไอ้นั่นอย่างนั้น
ครับ
ประเด็นคือต้องอ่านและเขียนให้ทันโอเค คราวนี้เรามาดูเทคนิคนิดนึงเห็นไหมครับ ตรงนี้ส่วนแรกเห็นไหมเนี่ยที่พี่ขีด คุณต้องสามารถพูดบอกก่อนได้เลยว่าเรื่องนี้เรื่องอะไรก่อน เข้าใจปะแล้วพอ first passage ก็จบง่ายๆเลย ว่านะทำเป็นตัว N should be new law ที่เดียวกับ cyberbullying โดยเฉพาะ เห็นไหมครับ แล้วก็บอกว่า second มันมีกฎ คือน้องจะต้องมีตัว N อย่างนี้ในเรื่องทุกเรื่องทุกครั้ง คือหนึ่งต้องการอะไรจากชีวิตในเรื่องนี้สองต้องการอะไรจากในชีวิตในเรื่องนี้ มันจะสามารถดึงได้ง่ายๆเลยครับ เพราะมันจะมีการเถียงกันค่อนข้างเด่นชัดในเรื่องเดียว โอเคปะแล้วถ้าการลืมนะครับ
ครับผม
พี่จะบอกให้นักเรียนทุกคนทำอย่างนี้ไว้เลยนะ อ่ะ ตรงนี้ I believe the second is better บอกมาเลยกันตัวเองลืม อันแรกหรืออันที่สองอันไหนดีกว่า เข้าใจปะแล้วเหตุผลทำไม แล้วเขาให้มาแบบ concise มาก เนี่ยเพื่อนเราให้มาแล้วพี่ก็สอนเนี่ยมันมัน make sense บอก I believe เลย second is better argue than the first เพราะว่า no matter how much we create new laws, people would ignore this legal barrier anyway แล้ว commit the bullying anyway เห็นไหมเพียงเนี้ย short sharp sweet จบ แล้วค่อยกลับมาไอเนี้ยสามอย่างแรกเนี่ย ไม่ยากหรอก น้องทำได้ไอ้ที่ยากหน่อยก็คือน้องต้องมาเก็บรายละเอียดหนึ่งกับสองอ่ะเข้าใจปะเก็บยังไงให้ efficient ที่สุดนะฮะนะเราก็มาดู
ครับผม
พี่ก็จะแบ่งล็อกมาเห็นไหมสามลายทำมันแค่ topic sentence ก่อน เนี่ย Make it clear ยัยไม่ก๊อปนะ เราอ่านมาแล้ว เขาบอก make it very clear cyberbullying should be crime that ought to have law to deal with the offender directly หมายถึงว่าต้องจัดการกับผู้กระทำผิดได้โดยกฎหมายนี่เลย แล้วน้องก็ค่อยดึงตัวอย่างหนึ่งอันที่มันประทับใจอันนี้ก็โอเคเห็นไหม the teen was raped โดนถ่ายรูปเข้าใจปะ classmate ก็โดน distribute แล้วชีย้ายโรงเรียนไอเนี่ยก็คือไปเอาเหตุการณ์เรายืมเข้ามาได้เลย เพราะนั่นคือเขาต้องการให้เรายืม โอเคไหมแล้วต่อไปนะฮะในที่นี้ค่อยบอกเหตุผลว่า law มาเดียวเนี่ย so bullying can stop เพราะฉะนั้นเราก็ค่อยบอก conclusion ว่าถ้ามีคน aware ในที่นี้ wrongdoers ก็ไม่กล้าทำเห็นไหม pattern อย่างนี้เลย pattern ในที่นี้คืออะไร topic sentence ให้ตัวอย่างและเหตุผลนี้ให้ตัวอย่างทำไมแล้วก็ปิดมัน แล้วก็ค่อยใช้ pattern ต่อไปเลยเห็นไหม On the other side อีกเรื่องหนึ่งเขียนอย่างนี้ได้เลยครับ On the other side of the article น้องต้องมี sentence พวกนี้มายืม เข้าใจปะมายืมนะ ตรงนี้อยู่ใน replay เราดาวน์โหลดเป็น พี ดี เอฟ ได้อยู่แล้วตรงเนี้ยเป็น pattern ที่เขาเรียกว่าเป็นโครงให้เราอะมาสไลด์ใส่ใส่ใส่ให้เร็วขึ้น แล้วเขาก็เนื่องจากว่าอันที่สองไม่ได้มี example ที่ clear เขาแค่เถียงกลับ เขาก็เลยใช้อันเดิม บอกว่าเนี่ย driven victim to suicide ก็จริง เห็นไหมแต่ what is not proven ก็คือพวกนี้อาจจะมีปัญหาทางจิตใจอยู่แล้ว เข้าใจปะเนี่ยเห็นไหมสีดำเนี่ยเออ แล้วก็ the reason เนี่ยทำไมเขาใช้เวลาตรงนี้นิดนึงนะครับ ขอพี่ทำตัวเองลงมานะครับเขาใช้เวลาหนักตรงนี้น้องก็ต้องใช้เวลาหนัก ถ้าน้องคิดว่าอันไหนดีกว่าอันไหนน้องต้องใช้เวลาเขียนหน่อย ให้มัน strong review ออกมาเห็นปะ The reason is that the second passage is better than the first เขียน pattern อย่างนี้ได้เลยครับ อันนี้ดีกว่าอันที่หนึ่ง because cyberbullying is not the only one issue เห็นไหม that drive victims to suicide or self-harm and that explain ใช่ไหม expand the criminal law would not help parents and school involvement เนี่ยมันดีกว่าเห็นไหม will help limit such events anyway แล้วก็บอกว่า the conclusion of this passage เนี่ย is that cyberbullying is not only one issue to drive victim to suicide or self-harm โอเคปะ The law to deal with this are plenty เข้าใจเข้าใจแต่คีย์หลักเลยนะน้อง ถ้าเราไม่ absorb structure เนี่ยพอมันเปลี่ยนเรื่องปุ๊บอะเขวเข้าใจปะ trick มันอยู่ที่ structure เลยเนาะเพราะฉะนั้น absorb อันนี้เอาไป apply เดี๋ยวจะ apply อย่างเงี้ยให้เราดูอะไรเรื่องแล้วเดี๋ยว get คราวนี้จบจงจบอย่างนี้เลย สบายนะฮะเนี่ย in my opinion หรือ I believe หรือ in conclusion เนี่ย บอกไปเลยเหมือนย้ำตรงตรง thesis เลยเห็นไหมเนี่ยว่า second passage is better than the first แล้วก็ cyberbullying is not the sole cause to bring victim to suicide or self-harm ตอบมันเข้าไปเห็นไหม It is not necessary to expand new แล้วค่อยอธิบายเห็นภาพยัง เห็นภาพไหมโอเค งั้นเดี๋ยวนะครับ พี่จะให้เขาเรียกว่าตัว pad เพิ่มอีกหนึ่งอันนะฮะ มันเป็นเหมือนกับ เป็นคล้ายๆกับตัว note share note เนี่ยแหละแต่เป็นตัวแยกออกมา เพราะว่าเราจะได้ใช้เป็นตัวอ้างอิงได้ แล้วพี่ให้ลิงก์ นะครับ โอเค อ่ะ ตรงนี้นะครับ อยู่ข้างล่าง เออไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ส่งทางแชทแล้วกัน จะได้นั่นอึ๊บอ่ะ โอเค กดแชทนะครับ น้องกดขึ้นมาปุ๊บนะฮะ กดที่ลิงก์เลย แล้วน้องอ่ะเห็นมาพี่เห็นเบอร์สองแล้วกดฮัลโหลอ่ะฮัลโหลให้พี่สิ อ่า เห็นไหมมันเป็นเหมือนกับ real time pad ที่แยกออกมาเหมือน Google Doc อีกทีหนึ่งนะครับ เราจะใช้ส่วนใหญ่จะใช้ในการอ้างอิงกับส่งการบ้านนั่นแหละ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพี่จะก๊อปตรงนี้ทั้งหมดเนาะไปใส่ไว้ใน pad นี้โอเคไหมอันนี้เราใช้อ้างอิงนะครับ อ่า ตรงนี้พี่จะให้เวลาเรานะครับ ผมดู ทั้งไอ้เจ้าตัว คำตอบนะครับ ผมกับเจ้าตัวไอ้ structure สักประมาณ สอง นาทีเนาะเขาเรียกว่าซึมหน่อยซึมหน่อยเอา presenter ไป พร้อมแล้วบอกนะครับดูดูอ้างอิงทั้งสองอย่าง flip แล้วก็พร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะใช้โจทย์ลุยกัน โอเคไหมให้เวลาสักสองนาที โอเค
ครับผม